สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับ อีเวนต์ของ kizuna Clash ครับของเดือนนี้ครับได้มาเลยครับ ซึ่งการเล่นก็คือให้คุณลงด่านสีฟ้า ซึ่งพลังงานในการลงด่านสีฟ้านั้นหาจากไหนล่ะ หนึ่ง รอเวลาให้มันรีเอง สอง ใช้พลังงานที่เกมแจกมาครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมมีขวดพลังงานอยู่ที่ เจ็ดสิบ ขวดนะ ซึ่งขวดพลังงานนี้มันจะใช้แล้วหมดไปนะครับ ถ้าหากคุณไม่ใช้ก็สามารถเก็บไว้ใช้เดือนต่อๆไปกันได้นะ แล้วก็แนะนำว่าการใช้ขวดพลังงานนะใช้งานให้คุ้มนะ คือคุณกดใช้แล้วคุณต้องใช้พลังงานให้หมดนะครับ ถ้าหากใช้ไม่หมดนั้นหมดเดือนไปก็หายไปเลยนะ แล้วก็ขวดนี้มันหายากเพราะเกมแจกกันแค่เดือนละสามอันนะครับ เพราะงั้นก็ใช้กันอย่างประหยัดและให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ลงด่านสีฟ้าผ่านนะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญสีม่วงมา ใช้เหรียญสีม่วงนะครับ ในการลงด่านสีแดง ลงด่านสีแดงผ่านปุ๊บ ก็จะได้เป็นแบงค์สีม่วงกับเหรียญสีทองมา ซึ่งเหรียญทองนั้นใช้ในการลงด่านของบอสใหญ่สีม่วงนะครับ พอลงด่านบอสใหญ่สีม่วงผ่านก็จะได้เป็นแบงค์สีม่วงแบบเยอะมากๆนะครับ ซึ่งแบงค์สีม่วงนั้นใช้ในการเปิดหีบสมบัตินะครับ หีบสมบัติของเดือนนะครับ ก็หีบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เอ้ย มีแจกแชงกลุ่มเหรอ <laughs> เอ้ย มันแจกแชงกลุ่มเว้ย เออ นี่แปลกมากๆนะครับ ก็หีบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั้นก็พยายามให้ได้หีบสีรุ้งก่อนนะ ซึ่งหีบสีรุ้งนั้นในอ่าหีบที่หนึ่งกับสองก็จะเป็นตั๋วสีทองกับเพชร หีบที่สามเป็นตั๋วเป็นเพชร หีบที่สี่เป็นกะโหลกของโฮคิน หีบห้ากะโหลกโฮคินสองอัน หีบหกอันนี้แปลกมีแจกแชงกลุ่มฮะ เออ อันนี้แปลกเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีแจกแชงกลุ่มด้วย ซึ่งแชงกลุ่มมันคือหกดาวนะครับ แจกถามว่าดีไหม ดีนะ คุ้มนะครับ ก็แชงกลุ่มมันเคยแจกมาแล้วตอนโหมดของ พี วี พี นะ แต่ผ่านมาแล้ว ซึ่งผู้เล่นใหม่เล่นตอนนี้ก็ได้มาเลยฟรีๆเนาะ แชงกลุ่มนะครับ หนึ่งตัวนะ เออเว้ย แจกแชงกลุ่มตัวหนึ่งนะครับ ส่วนร้านค้านะครับของอีเวนต์รอบนี้ครับ เอ่อ มีกะโหลกของใครกลับมา น่าจะเป็นของยามะใช่ไหม ของลูฟี่นี่กลับมาเดือนก่อนเป็น รุจิซีคิออลอวาโนะนะครับ เดือนนี้กะโหลกของลอวาโนะหกดาวบวกกลับมานะครับ ส่วนกะโหลกที่ราคาถูกลงนะครับ ก็จะเป็นของหมาแมวคู่นะครับ กับแช้งกลุ่ม ซึ่งแนะนำว่าแช้งกลุ่มเลยครับ แลกไปเลย เพราะตอนนี้เขาแจกแช้งกลุ่มฟรีใช่ไหมล่ะ แจกแช้งกลุ่มฟรีมา คุณแลกกะโหลกอัปเกรดขึ้นหกดาวบวกไปเลยครับ คุ้มนะครับ แนะนำเลยคุ้มนะแช้งกลุ่มเนี่ย ไปลุยด่านกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับ ก็แนะนำร้านของ Zombie Rush นะครับ ร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับ หลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Soul นะครับ Dragon Ball Legends Black Clover Solo Leveling นะครับ แล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะ ก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับ แถมมีแบบสุ่มนะครับ สุ่มแบบสิบเพชรนะ ซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับ สุ่มไม่ยาก ลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับ ซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะ หรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับ ร้านของ Zombie Rush ครับ บอสตัวแรกนะครับก็จะเป็นโฮคินสีเหลืองนะครับ ซึ่งทีมผมนะครับก็จะใช้เป็นอ่าแชงนะครับ วี เอส
相手なんざ誰であれ関係ねえ。
คิดนะครับหกดาว limited ใหม่นะครับ ขอเถอะ
この島を戦場にはさせない。
<laughs> เปิดได้เลยครับ คือเปิดมาตั้งหลายตัวนี่เป็นตัวละครแรกที่ได้มานะครับ ซึ่ง support นั้นถามว่าจำเป็นไหม ไม่อ่ะ ใส่มาทำไม โชว์เฉยครับว่าได้มาแล้ว <laughs> เพราะงั้นครับ support ไม่จำเป็นนะ และถ้าถ้าหากคุณไม่มีแชง เอาใครเป็นกัปตันล่ะ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้เลยนะ ขอแค่ว่าเป็นสายดาบนะครับ ซึ่งด่านเนี้ยคุณใช้แค่กัปตันแชงเพื่อนก็ได้ครับ แค่ตัวเดียวก็พอนะ คุณไม่จำเป็นต้องมีกัปตันแชงของคุณเองเลยก็ได้นะครับ คุณจะใช้เป็นโซโลเป็นยามาโตะอ่าคู่ limited ตัวนี้เป็นกัปตันเลยก็ได้นะครับ
この戦いは
คืออะไรก็ได้แหละขอให้เป็นสายดาบแทนได้หมดนะครับ
ワノ国のにじゅうねんを背負ってるんだ。
เพราะแชงแค่ตัวเดียวก็เพียงพอต่อการเล่นผ่านด่านแล้วนะ แต่ถ้าหากคุณมีก็ใส่ไปเลยคู่กัน มันจะได้มีการเพิ่มแต้มมากขึ้นนะครับ ลูกเรือก็จะมีเป็นยามาโตะ limited นะครับ เอามาเพื่อทำการล้างของเกราะสี
この戦いは
อ่ารุ้งนะครับแล้วก็จะเป็นโซโลซึ่งโซโลนั้นถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่เหมือน
ワノ国のにじゅうねんを背負っ
ってやろうじゃねえか。
กันนะครับ โซโลผมใส่มาเพื่อทำการ buff โจมตีเนาะ
地獄の王に。
ก็คุณหาตัวละครอะไรก็ได้ ที่มันสามารถ buff โจมตีเอามาใส่ได้แทนหมดนะครับ แล้วก็เป็นอาลองกลุ่มไม่น่าเชื่อนะครับ ผมจะใช้อาลองกลุ่มนะครับ
てめえを殺してやろうと思ってたとこ。
<laughs> อาลองกลุ่มนะครับหกดาวบุนะครับ เอามาเพื่อทำการลด cooldown ของ skill ไม้ตายนะครับ
同胞たちをよくも。
ทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn แล้วก็ฮิโยริเอามาทำการล้างของโซ่นะครับอ่าด่านนี้มีอะไรพิเศษบ้างเออขอดูก่อนแป๊บนึงนะ
私、子供じゃないわよ。
ผมก็ลืมเหมือนกัน ด่านนี้อ่าด่านนี้ก็มีการ เอ่อไอ้ล้างมีฮาคิทำการล้างอ่าลดสิฮาคิลด buff เอฟเฟกแก้วลงไปสาม turn เพราะงั้นคุณไม่ต้อง buff เอฟเฟกแก้วก็ได้ buff ไปถ้าหากน้อยกว่าสาม turn มันก็หายไปเนาะซึ่งทีมนี้ผมก็ไม่ได้ buff ใช้เป็นการ buff โจมตี buff ของแชงช่วยไปแรงๆเลยนะเอฟเฟกแก้วไม่ได้ buff นะครับมีกรอดซีรุ้งนะครับมีการใบกัปตันแล้วก็โซ่ ซึ่งใบกัปตันนั้นแช้งเพื่อนหรือแช้งเราก็ตาม มันสามารถล้างใบกัปตันได้เหมือนอ่าอยู่แล้วนะ
本当に俺と戦うか。じゅうびょうで全滅させてやる。
เพราะงั้นก็ไม่ต้องหาตัวละครเอาไปล้างนะครับ แต่แค่ว่าคุณต้องจัดทีมให้เป็นสายดาบสี่ตัวขึ้นไปนะครับ เพราะงั้นเน้นย้ำว่าแช้งของเรานั้นไม่ต้องมีก็ได้ เอาใครเป็นกัปตันก็ได้ ขอแค่ว่าเป็นสายดาบก็พอนะครับ มาลุยกันเลยครับปัญหาผมคิดว่าคือกลุ่มที่สอง
おいハチ、もう怒ったぞ。
กลุ่มสองเนี่ยมันจะ
てめえをぶっ殺す。
buff ทำให้แก้วสีสีทั้งหมดนะครับ เป็นแก้วของแพ้ทางสีห้า turn แดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองนะครับ แต่ฮิโยรินั้นเริ่มเกมมาก็จะเป็นแก้วของวาโนะเนาะ เพราะงั้นก็จะไม่โดนผลกระทบของการทำให้แก้วสีสีเป็นแก้วของแพ้ทางสีนะครับ แต่ก็ต้องพยายามเก็บแก้วไว้นะ ก็พยายามตีเต่าสองตัวเนี่ยให้ตายในสองตัวนะครับ คือเราตีไปสองตัวเต่าต้องตายนะ ถ้าหากไม่ตายก็เปลืองก็ <laughs> ดอง turn กันหน่อยนะครับ พยายามใช้แค่สองตัวก็พอแหละ เพราะเดี๋ยวใช้มากกว่านี้แก้วมันจะแย่ไปเยอะนะครับ พอตอนนี้ก็มีแก้วสองอันล่างและที่เป็นแก้วที่อ่าไม่ใช่วาโนะ เพราะงั้นพอเจอกลุ่มสองปุ๊บ แก้วแถวล่างสีสีเนี่ยก็จะกลายเป็นแก้วของแพ้ทางสีนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีการเพิ่ม cooldown ของ skill ไม่ตายทั้งหมดด้วย ใช้เป็นเอาดองกลุ่มนะครับกดเปลี่ยนตัวนะครับและให้กด
俺たちに任せてくれ。
skill ไม่ตายครับ แค่นี้ก็ตีบอสตายนะ
皆殺しだ。
ถ้าหากคุณไม่มั่นใจ ก็ถ้าหากคุณมีแช้งสองตัว ก็กดแช้งลากลงก่อนหนึ่งที ถ้าหากมีตัวเดียว เอาไว้กดตอนบอสนะ
行くぞ。覚悟しろ。
แล้วก็บอสนะครับ ฮอว์กินนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแก้วนะครับ เป็นแก้วของมืดมน มีการล็อกโซ่นะครับ ล็อกโซ่แถวซ้ายมือนะ ฮิโยริต้องวางแถวขวานะครับ เพื่อทำการกดล้างโซ่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก้วเป็นวาโนะนะครับ แล้วก็เป็นแชงครับ กดลากลงก่อน อ่า แล้วก็เป็นกดไม่ตายแชงครับ คือถ้าหากคุณต้องการ damage มากๆ ก็ไปกดก็ได้ ให้มันกดเป็น Excellent ติดก็ได้ แต่อันนี้ผมรีบก็เลยกดข้ามไปนะครับ กดเปลี่ยนตัวยามาโตะนะครับแล้วก็กดไม่ตายของยามาโตะทำการล้างของ
まだ諦める時じゃない。
อ่า เกราะสีรุ้งออกไปนะครับ แล้วก็ slow buff โจมตีครับ แค่นี้ก็เพียงพอนะ เพราะงั้นครับ มีแชงแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ แต่พอดีมีสองตัวกดไปเลยครับ <laughs> คือมันก็เป็นการเพิ่มความแรงเพิ่มขึ้นไง ถ้าคุณมีสองตัวก็ buff แรงขึ้น แต่มีแค่ตัวเดียวก็ใช้เพียงพอแล้วนะครับ
なめるな。骨も残らねえぞお前。
ประมาณนี้ครับบอสของสีเหลืองครับ บอสสีแดงนะครับกัปตันทีมผมก็คือจะเป็นโรเจอร์นะครับโกดีโรเจอร์นะครับฉลองหกดาวนะครับถ้าหากไม่มี
誰かが生まれる。そして俺たちを超えていく。
อ่าแนะนำว่าใช้เป็นแช้งกลุ่มก็ได้ แช้งกลุ่มหกดาวบวกแทนได้เหมือนกันนะเพราะอ่าใส่โรเจอร์ก็เพราะกัปตันโรเจอร์มันสามารถล้างปิด skill ไม่ตายทั้งหมดได้สิบ turn ด่านนี้เจอการปิด skill ไม่ตายนะเพราะงั้นใช้เป็นโรเจอร์ก็ได้หรือใช้เป็นแช้งกลุ่มก็ได้ และถามว่าแช้งของเราลูกเรือเนี่ยแช้ง วี เอส คิดเนี่ยสำคัญไหมก็ไม่
相手なんざ誰であれ関係ねえ。
<laughs> ก็ไม่นะครับเพราะงานตำแหน่งของแช้ง
この島を戦場にはさせない。
Limited Kit เนี่ยอ่าคุณจะหาอะไรมาเปลี่ยนใส่แทนได้หมดเลยนะอันนี้ไม่สำคัญนะครับแล้วก็ support เหมือนกันใส่มาโชว์เฉยไม่สำคัญนะครับ <laughs> แล้วก็มีอาลองกลุ่มครับอาลองกลุ่มสำคัญนะครับเพราะด่านนี้ครับเราเจอกับ buff มึนหัวนะครับอาลองเอ้ยอาลองเดี่ยวสิอาลองเดี่ยวห้าดาวบวกนะครับแล้วก็เป็น ฟูจิโทระอันนี้ได้มาจากไหนจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่สำคัญตรงที่ว่า skill ของลูกเรือตรงนี้สามารถล้างตาบอดทั้งหมดได้ห้า turn กลุ่มสองเจอตาบอดฟูจิล้างออกไปนะครับส่วนตัวนี้ครับก็หาตัวละครสามารถล้างของอ่าเกราะ barrier สอง turn ขึ้นไปเอามาแทนได้ทั้งหมดนะครับทีนี้ใช้เพื่อนก็คือจะเป็นแชง Limited อ่า วี เอส Kit นะครับแนะนำว่าเน้นเป็นทีมของสายดาบนะ มาลุยกันเลยครับ
船を出す。
เน้นย้ำนะครับว่าแชงเราไม่จำเป็นนะเพราะงั้นคุณไม่ต้องถามว่าอะไรแทนไม่ต้องไม่จำเป็นเลยคือคุณจะใส่อะไรมาก็ได้ <laughs> ถ้าหากมีใส่มาก็ทำให้มีการคูณแต้มมากขึ้น damage มากขึ้นนะครับถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็กัปตันโรเจอร์นั้นเน้นย้ำว่าใช้เป็นแช้งกลุ่มแทนได้เหมือนกันนะในการล้างของปิดไม้ตายเนี่ย กลุ่มสองนะครับเจอกับเพจวันนะครับเจอตาบอดแต่ skill ของฟูจิล้างออกไปครับ ตรงนี้ก็อ่ากดลากลงของแช้งหน่อยเพิ่ม damage ไปแล้วก็กดไม่ตายของฟูจินะครับ ซึ่งบอสจะมีเกราะ barrier กด perfect สองครั้งสาม turn ก็พยายามกด perfect ไปนะครับ
覚悟はいいか。
แล้วก็บอสนะครับของโฮคินนะครับสีแดงครับ ก็บอสโฮคินสีแดงนะครับก็จะมี
姿な。
อ่าปิดไม่ตายนะครับแล้วก็มึนหัวแต่มึนหัวนั้นเจออาลองกันออกไปได้นะมีบอสมีการกาอาณาเขตนะครับมีกรอบสีฟ้านะครับห้า turn นะครับ ก็กด skill ไปเลยครับของ
俺
โรเจอร์ก็ทำการ buff แล้วก็ล้างของเกราะออกไปนะครับ แล้วก็อาลองกลุ่มเออบอสเนี่ยพอตายไปทำ damage ใส่เรานะเพราะงั้นอาลองกลุ่มสำไออาลองเดี่ยว อาลองกลุ่มอีกอาลองเดี่ยวนะครับสำคัญนะครับพูดผิด <laughs> อาลองเดี่ยวนะห้าดาวบวกสำคัญนะครับเพราะสามารถทำการล้างได้ทั้ง เจ้าของมึนหัวและแถมอาลองนั้นมีการ buff ของเกราะผ่าครึ่งด้วยเพราะงั้นเลย สามารถทำการ
少々。
ล้างกัน damage ได้ถึงสองอย่างเนาะล้างได้กัน damage ได้ และก็อาตอนนี้คือเวลแค่หนึ่งถึงสามสิบมันยังไม่มีเกราะ barrier เวลสามเอ็ดบวกอ่ะถึงมีเกราะ barrier เพราะงั้นก็ถึงเอาตัวละครนี้มาใส่ไว้เผื่อเวลสามเอ็ดบวกเอามาทำการล้างของเกราะ barrier ออกไปนะครับสอง turn นะแล้วก็โจมตีได้เลยครับ นี่ครับพอบอสตายก็ทำ damage ใส่เรามาครับอยู่ที่ ตอนนี้เข้ามาแค่ สามพัน นะครับเพราะมีเกราะของอาลองกันเอาไว้นะ สุดท้ายนะครับก็คือจะเป็น Hawkins สีเขียวนะครับ ทีมผมนะครับกัปตันก็คือจะเป็นในเจ้าคิดนะครับ วี เอส Shanks Limited หกดาวใหม่นะครับ
相手なんざ誰であれ関係ねえ。
ถามว่าจำเป็นไหม
この島を戦場にはさせない。
ก็ไม่อะครับก็หาตัวละครอะไรก็ได้ครับที่เป็นกัปตันเน้นเป็นสายปืนนะ อะไรก็ได้เอามาแทนนะครับเอาจะเป็น S ก็ได้ S เอ่อ Limited สิบ ปีอันนั้นก็ได้ แทนได้เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ใช้เพื่อนเป็นคิดนะครับถึงจะดีนะครับส่วนลูกเรือนะครับก็จะมีเป็นเบสซึ่งเบสนี้ใส่มาก็เพราะเบสมีอาบิหลักอันนี้การหิวข้าวนะครับเพราะเดี๋ยวเราเจอหิวข้าวสองอันนะก็ใช้เบสในการล้างของหิวข้าวนะครับ เบสการหิวข้าวได้นะครับแล้วก็เป็นไอ้เจ้าอาโบอานะครับโบอาใส่มาเพื่อทำการล้างของ buff ไม่ตายห้า turn นะครับ แล้วก็เป็นอาคานะครับอาคาสีแดงหกดาวบวกนะครับ
見ろ、また話がややこしゅうなってきた。
ใส่มาเพื่อทำการล้างของเกราะอาบาเลียนะครับได้สอง turn สาม turn นะครับ แล้วก็เป็นโมเน่โมเน่ตัวนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าหาจากไหนนะ ใส่มาเพื่อทำการลด cooldown ของ skill ไม้ตายทั้งหมดได้หนึ่ง turn แล้วก็จะมีการ buff เพิ่มค่า chain แบบบวกได้หนึ่ง turn นะครับ ทีมประมาณนี้ครับเน้นย้ำว่าคิดนั้นหากัปตันสายปืนอะไรก็ได้เอามาแทนนะแค่ว่าหาเพื่อนเป็นคิดใหม่ก็พอนะครับ มาลุยกันเลยครับ
じゅうびょうで全滅させてやる。
ก็เบสนั้นทีมผมจะไม่กดไม้ตายของเบสนะครับเพราะเบสนั้นใส่มาเพื่อเอามาล้างของ buff หิวข้าวเท่านั้นนะคือเน้นแค่อาบีหลักหิวข้าวนะครับตรงนั้นก็หาตัวละครอื่นๆที่มีอาบีหลักการหิวเอามาแทนเบสได้หมดนะครับ กลุ่มสองนะครับมีคิดที่สองตัวกับอาภูนะครับ เปลี่ยนแก้เป็นมืดมนนะครับกับเกราะอาสีฟ้านะครับก็ใช้เป็นคิดครับลากลงก็ถ้าหากคุณมีคิดตัวเดียวนะครับ เอาคิดตัวเดียวนั่นนะไปกดตอนบอสดีกว่านะครับส่วนไอ้เต้าเจ้ากลุ่มที่
相手なんざ誰
สองตรงเนี้ยก็หาอื่นๆนะเอามากดล้างแทนได้นะครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ
しまいじゃ。
แล้วก็บอสนะครับ บอสใหญ่ของโฮคินนะครับสีเขียวนะครับ ก็เจอการทำ damage เราครับแต่เรามีไอ้เจ้า เอช พี Guard นะก็จะทำการตัดเลือดเราลงไป เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมี buff ไม่ตายห้า turn มีการเพิ่ม cooldown ของ skill ลูกเรือครับเพิ่มไปหนึ่ง turn นะครับก็ใช้เป็น อาคิดนะครับลากลงแล้วก็ไม่ตายแล้วเป็นโมเน่ทำการลด cooldown ของ skill ไม่ตายและมีการ buff ของเพิ่มค่า chain แบบบวกเพิ่มขึ้นมานะครับ โมเน่ครับ เพิ่มค่า chain นะครับแล้วก็เป็นอาโบอาทำการล้างของ buff ไม่ตายนะครับ แล้วก็เป็นอาคาซึ่งอาคาก็สามารถ buff โจมตีและแถมมีการล้างของเกราะบาเรียได้ด้วยของเวลสามสิบเอ็ดบวกนะครับแล้วก็โจมตีได้เลยครับ ประมาณนี้ครับของบอสอีเวนต์ของเดือนนะครับอันนี้คือบอสสิบดาวนะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นบอสใหญ่ของสิบห้าดาวเป็นคลิปต่อไปนะครับ ทีมวันนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะนะก็เน้นย้ำนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีแชงหรือคิด วี เอส เลยก็ได้แค่หาตัวละครอะไรก็ได้เอามาแทนที่เป็นสายดาบที่เป็นสายปืนเนาะเป็นกัปตันแทนได้หมดนะครับขอแค่ว่าหาเพื่อนเป็นแชงหรือคิดนั้นเตรียมกันเอาไว้เยอะๆก็พอนะครับกดไลค์กดแชร์ตามเพื่อเป็นใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ